กุ้งผัดซอสมะขามเมนูแนะนำขอบอกว่าอร่อยมากๆ นำมะขามเปียกที่แช่น้ำไปปั่นให้ละเอียด อัตราส่วนผสมต่างๆลมขึ้นให้ท้ายคลิปค่ะ พอปั่นเสร็จก็จะได้ประมาณนี้ ตั้งกระทะใส่น้ำมัน นำกระเทียมสับและหอมแดงหั่นซอยมาลงผัด ผัดจนสุกหอมเลยค่ะ พอผัดจนสุกหอมดีแล้วเติมน้ำเปล่า นำมะขามเปียกที่เราปั่นไว้มาลงใส่ ตามด้วยน้ำตาลทราย ผงปรุงรส ซอสถั่วเหลือง ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำหวาน แล้วผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน ผัดจนได้น้ำซอสเหนียวข้น เสร็จแล้วก็ชิมรสได้ตามชอบ ซอสมะขามจะออกรสเปรี้ยวหวานเค็มอร่อยกลมกล่อม เสร็จแล้วก็นำกุ้งแกะเปลือกผ่าหลังมาลงใส่ ตามด้วยขิงหั่นลูกเต๋า ตัวขิงจะเพิ่มความหอมให้กับน้ำซอส เวลาทานรวมกันกับกุ้งอร่อยมากๆ ยิ่งเวลาทานกับข้าวสวยร้อนๆ เขาบอกว่าอร่อยสุดๆ พอผัดจนกุ้งสุกดีแล้ว เพิ่มสีสันด้วยต้นหอมหั่นซอย แค่นี้เราก็จะได้กุ้งผัดซอสมะขาม ที่มีสีสันหน้าตาน่าทานมากๆ รสชาติก็อร่อย เป็นเมนูที่ลมอยากแนะนำเพื่อนๆเลยค่ะ ถ้ายังไงลองไปทำทานดูนะคะ ลมรับรองว่าอร่อย